ลุกฮะ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผู้หลงไหลในเกมหมากรุกทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับมิสเตอร์ Smile สบายสบายครับผม วันนี้ก็มีหมากกลต้นฉบับหอสมุดวชิรญาณมาให้ชมกันอีกเช่นเคย ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้มิสเตอร์ Smile กันอย่างท่วมท้นในทุกๆคลิปกันเลยนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปบ้างกระผมขอน้อมรับแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ยินดีปรับปรุงแก้ไขครับผม และขอรับรองว่าจะพยายามก๊อปปี้ต้นฉบับไม่ให้ตกหล่น เพื่อให้พี่น้องได้เพลิดเพลินและเพิ่มพูนความรู้กันอย่างถูกต้องตามหลักที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ถ่ายทอดไว้ให้ดีที่สุดนะครับ คลิปนี้มีกล อะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับผม
มาดูกลต่อมานะครับพี่น้องกลนี้ชื่อ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ว่า กลที่63นะครับชื่อราชสีห์กัดกันอย่างที่3นะครับ ราชสีห์กัดกัน นี่ในผังกลก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ผังกลนะครับเป็นแบบนี้นะครับ2ทีหนี3ทีไล่นะครับราชสีห์กัดกันนะครับ2ทีหนี3ทีไล่ ผังกลก็เป็นแบบนี้นะครับในฉบับหอสมุดวชิรญาณ นี่ครับพี่น้องอย่างที่3นะครับราชสีห์กัดกันเนี่ย จะมีถึง3กลด้วยกันนะครับพี่น้อง3กลด้วยกัน3แบบด้วยกันนะครับแต่นี้เอาอย่างที่3มาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผม ในผังของกระดานนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมฝ่ายไล่นะครับก็จะมีขุนมีเม็ดแล้วก็มีม้า2ตัวนะครับ แล้วก็ ฝ่ายหนีนะครับมีขุนแล้วก็ มีม้า2ตัวเช่นกันนะครับผมฝ่ายแดงนะครับผมราชสีห์กัดกันสังเกตดูพี่น้อง ม้าจ้อง เขมือบกันเลยทีเดียวนะครับจ้องตากันเขม็งเกลียวทีเดียว ในกระดานนี่คือว่าตอนนี้คือ ต่างฝ่ายต่าง จะกัดจะ เข้าห้ำหั่นกันนะครับผมจะเข้าห้ำหั่นกันนะครับ พี่น้องลอง วิเคราะห์พิจารณาดูก่อนครับผมว่าเอ๊ะราชสีห์กัดกันเนี่ย มันต้องยังไงนะขาวเดินก่อนนะครับผม2ทีหนี3ทีไล่นะครับพี่น้อง พี่น้องลองวิเคราะห์ดูครับผม ครับผมเรามาดูกันเลยนะครับ ฝ่ายไล่นะครับก็จะมี เม็ดนะครับมีเม็ดที่ได้เปรียบอยู่ตัวเดียวนะครับตรงนั้นก็คือตัวเท่ากันหมด
It sound right, boy.
มีเม็ดที่เพิ่มขึ้นมานะครับเรามาดูกันเราจะเดินตัวไหนก่อนดีครับพี่น้อง เริ่มเดินเลยนะครับผม ลุก กิน ลุก จน นี่ครับพี่น้องราชสีห์กัดกันนะครับ
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
พี่น้องลอง พิจารณาดูครับว่าจนจริงหรือเปล่านะครับ ขุนแดงออกมานี่ไม่ได้ติดตามม้านะครับ มาทางนี้ก็ติดตามม้านะครับผมข้างบนก็ติดขุนขาวนะครับผมเพราะนั้นจนโดยปริยายนะครับผมนี่ราชสีห์กัดกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาชมกันอีกครั้งนะครับผมพี่น้อง ตั้งหมากแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาวิเคราะห์กันดูนะครับพี่น้องสังเกตดูว่า ฝ่ายหนีนะครับก็คือขุนแดงนะครับก็คือ ถูก ขาวล็อกตาไว้หมดเลยนะครับผมล็อกตาไว้หมดเลยแต่ก็คือว่าเอ๊ะแบบนี้ขาวจะเข้าทำได้อย่างไร นะครับ
It sound right, boy.
ขาวใช้วิธีเส้นเม็ดนะครับผมเส้นเม็ด ลุกเข้าไปเนี่ยที่ขอ3นะครับ เรามาดูฝ่ายแดง ฝ่ายหนีฝ่ายแดงทำอะไรได้บ้างครับ ฝ่ายหนีโดนเม็ดรุกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น มีม้าตัวเดียวที่ช่วยได้นะครับก็คือเอาม้ากินเข้าไป ม้ากินเข้าไปปุ๊บ ฝ่ายไล่ถ้าเอาม้ากินตอบเป็นไงครับเอาม้ากินตอบ ขุนแดงก็กินม้าใช่ไหมก็เสมอกันนะครับผม ฝ่ายไล่เอาม้ากินตอบก็จะเสมอกันทันทีแต่ฝ่ายไล่หนีม้าครับผมนี่เพราะมันตรงกันใช่ไหมครับหนีม้า หนีมาที่ จอ4นะครับหนีมาที่จอ4ปั๊บ เป็นไงครับ เรามาดูแดงแดงต้องทำไงต่อครับ ขุน ยังถูกล็อกอยู่นะครับผมเพราะว่าเดินมานี่ก็ไม่ได้เดินมานี่ก็ไม่ได้นะครับ
It sound right, boy.
ขุนสามารถเดินม้าได้2ตัว เดินม้าได้2ตัวนะจะเดินตัวไหนนะครับ ตามที่ใน เฉลยกลท่านให้เดินฉอ ม้าฉอนะครับม้าฉอ3มาที่นี่นะครับ มาเพื่อต่อม้า แต่ม้าขาวเป็นไงครับ ไม่สนใจครับ เอาลุกจนเลยดีกว่านะครับนี่นะครับผม เรามาดูกันต่อว่าเอ๊ะถ้าเกิด ขุนแดงเดินม้าตัวนี้ล่ะครับเดินม้าตัวนี้ เดินม้าตัวนี้ ก็ สมมติมาต่อม้า จอเสียม้าขาวจอเสียเพื่อที่ว่า อะไร
It sound right, boy.
ถ้าม้าขาวกินใช่ไหมครับ ผมถ้าม้าขาวกิน
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ม้าแดง ม้าแดงก็ใช้ม้าอีกตัวนึงกินได้ใช่ไหมครับผม ใช้ม้าอีกตัวกินได้แบบนี้ นะครับก็เสมอกันเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันสมมติว่าแดง ใช้ม้าตัวนี้เดินมา ต่อม้า เพื่อที่เปิดโอกาสให้ขุนหนีมาได้ด้วยนะครับผม แต่ม้าขาวไม่สนใจครับม้าขาวก็ ลุกตานี้นะครับจนเหมือนกันนะครับพี่น้อง นี่ครับผม2ทีหนี3ทีไร่นะครับราชสีห์กัดกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันอีกรอบนะครับผมพี่น้อง ชมกันชัดๆอีกรอบนะครับ เม็ดอยู่นี่นะครับ เรามาดูกันนะครับ
It sound right, boy.
ลุก1กิน2ต่อม้านะครับ รุก จนนี่ครับผมราชสีห์กัดกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับผมพี่น้องก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับหมากม้าคู่นะครับผม เรามาชมกันต่อนะครับกลนี้นะครับกลที่66นะครับไม่มีชื่อกลนะครับ ท่านครูเขียนว่ากลที่66นะครับผมพี่น้อง ในผังกระดานนะครับในผังหมากก็เป็นแบบนี้นะครับผมผังหมากกลนะครับพี่น้อง ท่านครูบอกว่า2ทีหมากดำหนี3ทีหมากขาวไล่นะครับ2ทีหนี3ทีไล่ นี่ครับผม ผังกลก็เป็นแบบนี้นะครับพี่น้องกลที่66เรามาชมกันเลยครับพี่น้อง เรามาดูกันนะครับ ในกระดานนะครับพี่น้องก็จะมี ฝ่ายไล่นะครับหมากขาวนะครับก็จะมีขุนมีม้ามีเรือ2ลำนะครับผม ฝ่ายหนีนะครับหมากแดงก็จะมีขุนอยู่ที่กหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีเรือ ผู้ช่วยอีก2ลำเช่นกันนะครับผม เรามาดูกัน2ทีหนี3ทีไล่นะครับพี่น้อง กลนี้นะครับ กลที่66ไม่มีชื่อกลนะครับพี่น้อง พี่น้องลอง พินิจพิจารณาดูครับผม นะครับผมเรามาดูนะครับผมพี่น้องคงพอจะคิดกัน ออกแล้วนะครับกลนี้น่าจะไม่ยากนะครับผม ถ้าเราเคยดูกลจระเข้กัดกันนะครับที่ผมเคยเสนอไปครั้ง ก่อนหน้านั้นนะครับผมก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับพี่น้อง คล้ายๆจระเข้กัดกันเหมือนกันนะครับเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรเริ่มเดินเลยนะครับพี่น้อง ลุก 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 จนนี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ทำไมจนครับเอามาดูกันเพราะว่า เรือ ไม่สามารถที่จะเปิดไปกินม้าได้นะครับเพราะว่า บางขุนตัวเองอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่า ถูกเรือขาวล็อกคองไว้อยู่นะครับ ไม่สามารถที่จะเปิด ไปกินขุนไปกินม้าได้นะครับผมเลยต้องจนโดยปริยายนะครับพี่น้องนี่ครับผม กลที่66เดี๋ยวเรามา ชมกันอีกรอบนะครับผม หมากก็เป็นแบบนี้นะครับเราลองวิเคราะห์ดูนะครับผมพี่น้อง ถ้าหมากเรามีเรือ2ลำประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเล่นกลที่66ได้นะครับผม ตรงนี้ขุนแดงอยู่ติดตา8แล้วครับอยู่ที่กร1นะครับอยู่ติดตา8แล้ว รอให้ฝ่ายไล่นะครับเข้าทำอย่างรวดเร็วนะครับผม เรามาดูกัน เรือขาวลุกที่ก7นะครับ ฝ่ายแดงเอาเรือมาปิดที่ก2เรือขาวใช้ เรือช3มาลุกที่ช1นะครับ เรือแดงแล่นมาปิดที่ข1นะครับ และแล้วม้าผู้ ยืนนิ่งอยู่นานแล้วก็ ลุก จนนะครับพี่น้องนี่ และสามารถลุกจนได้ทั้งสองฝั่งนะครับลุกนี่ก็ได้ครับลุกตรงนี้ก็จนเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เรือถูก เรือขาวยึดครองเรือนะครับ ตีตารุกอยู่นะครับตา ทั้งสองฝั่งนะครับผมเพราะฉะนั้น ม้ามีอิสระในการที่จะลุก คอสองหรือ ลุก คอสามก็ได้นะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาชมกันอีกรอบนะครับ ลองดูนะครับ ลูกหนึ่ง ปิดลูก ลูกสอง ปิดลูก สามลูก ต้นนี่ครับพี่น้อง นี่ครับผมกลที่66นะครับพี่น้องก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ
ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับหมากกลชุดนี้หากพี่น้องชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการชมกลต่อๆไปมิสเตอร์ Smile จะนำกลเด็ดๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ